ก็ฉันเป็นศูนย์กลางของโลกนี่
โอ้โห เวอร์ซะ
คุณย่าเคยพูดไว้ว่า โลกหมุนรอบตัวเรา คิดแบบนี้มันสนุกกว่าเยอะ
เฮ้ยเขาทำอะไรวะฮอน
ว่าเขาเล่นพนันกันแน่เลย
เฮ้ยถ่ายคลิปอัดตำรวจดีกว่า
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ผู้กำกับครับ โอ้ได้ครับได้ครับ ลง ถอยครับถอยครับ ก้อยครับ
หัวครับหัวหัว
หัวเฮ้ยหัวเฮ้ย มึงกอหัว
วิ่ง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  เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปได้